ค่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยค่ะ ก็ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะสำหรับการประกวดกบจูเนียร์ปี 4 ปีที่แล้วค่ะ โรงเรียนสัมมาสิกขาของเรานะคะ ก็ทำเรื่องเรือไทยจากท่อนไม้สู่นาวาสถาปัตยกรรมค่ะ การประกวดกบจูเนียร์ในปีที่แล้วนะคะ ก็ทำให้ปุ้ยได้ประสบการณ์ดีๆ หลายเรื่องด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดค่ะ ที่ได้ความรู้จากพี่ๆทีมงานนะคะ ที่มาให้ความรู้ในการเข้าค่ายกบจูเนียร์ปี 4 ในปีที่แล้วค่ะ ก็ทำให้ปุ้ยได้กล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
ครับกบจูเนียร์ปี 4ผมก็ รับหน้าที่เป็นช่างภาพนะครับ งานนี้นอกจากจะได้ฝึก ฝีมือได้ประสบการณ์แล้วยังได้เพื่อนด้วยนะครับ งานนี้เจ๋งจริงครับ
ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ครับเรื่องนี้เพราะผมไม่เคยฝึก แต่ทีนี้พอได้ไปอบรมกับรุ่นพี่เขาแล้ว รุ่นพี่จากกบนอกกะลาทีวีบุรพาทำให้ผมรู้สึกแบบภูมิใจมากครับ งานนี้ทำให้ผมได้รับความรู้เต็มที่ครับ ขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับ ผมเจมส์ทำหน้าที่ตัดต่อ ในสารคดีเรือไทยจากท่อนไม้สู่นาวาสถาปัตยกรรม โครงการกบจูเนียร์ปี 4ทำให้ผมรู้ว่าการศึกษาไม่ได้จบอยู่แค่ในห้องเรียนครับ
ผมเดย์ครับ ได้รับโอกาสให้เป็นครีเอทีฟให้กับทีมนี้ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากครับ มันทำให้เรารู้ว่าชีวิตวัยรุ่นไม่ได้มีแค่การ หาความสุขใส่ตัวเองหรือไปเที่ยวเตร็ดเตร่แต่เราได้รู้ว่าวัยรุ่นนั้นก็สามารถทำให้ประเทศไทยที่เราอยู่น่าอยู่และก็น่ามองมากขึ้นครับ
ปีนี้เป็นปีแรกของผม ผมทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยครีเอทีฟ น่าเสียดายที่ผมไม่ได้ไปเข้าร่วมอบรมกับเพื่อนๆ แต่ว่าการได้เข้าร่วมโครงการกบจูเนียร์ปี 4 ครั้งนี้ ก็เป็นการจุดประกายไฟในการทำสารคดีของผม ผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กว่าเธอจะเดินถึงจุดนี้ต่อสู้มาแล้วนานเท่าไหร่ และทุกๆครั้งที่ผ่านพ้นก็เพราะอดทนใช่หรือไม่